คนเฮา ยามปล่อยพาจากของรักของชอบนานกะสันเศร้าเก่า ในมื้อนี้ญาติพี่น้องได้มาแต่งแปลงบุญทานพระคุณได้จัดเตรียม ส่งบุญไปให้ผู้ที่ตายดอกไม้สิ้น คือวิญญาณแม่สมมาตร กองแก้วเป็นชื่อเอิ้นสกุลเขาตั้งแต่ใด ในมื้อนี้พ่อดาวลุง เมียจิงฟ้า เมียลุงลัด นางละอ่องนางสาวอ่อนเปีย พร้อมพี่น้องก็จึงได้จัดแต่งแปลงพลาอุทิศในกองบุญทานพระคุณได้เตรียมตั้ง เอาฉันจึงว่าน้องจะเว้าเตือนสำเนาไปหาเมีย คือว่าแม่สมมาตรกองแก้ว นี่ละแม่อยู่ฟ้า ฟ้าแหล่แหล่แก่กำหนดไปได้ อีกอันหนึ่งแม่นอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ แก้มหัวให้ดอกนาสวน ขอเชิญชวนเจ้ามาไปตลาดในวันนี้ ในตอนนี้ก็จึงว่า ขอเชิญเด้อ ขอเชิญเด้อ แม่สมมาตรกองแก้วผู้ตายไป เอาว่ามาเด้อแม่สมมาตรกองแก้ว แม่ได้ยินน้องเสียงดังเปิ้นเปิ้นเอิ้นพรพร โอ้ย คืนมาบ้านสากอน น้องจานคำกำบ้านเขา ได้ยินเสียงประกาศเป่า วิญญาณเจ้าแห่งวังมา โอ้ยเมียนว่ามาหอดให้อย่าได้รีปากคาเด้อละเมียเอาเสียมนี่ละได้ก็ได้โอ้ยมาหอดนะ อย่าได้รีปากเขา มาหอดเอาไม่ใหญ่อย่าได้ถอดหัวนอนมาหอดดอนเจ้าอย่าได้สถานเจ้าอย่าย่างจุงหมูคนหลาย ว่ามาเด้อเมียสมมาตรกวงแก้วผู้ตายไป ลูกหลานเมียสมมาตรสุคนเอ๋ยให้เจ้าว่าจะเอื่นเอาวิญญาณ ในคืนบ้านดอกมา เนี่ยเอิ้นซอยกันเด้อลูกหลานพี่น้องเมียสมมาตรสู่คนเอ้ยว่ามาเด้อ เมียสมมาตรกวงแก้วผู้ตายไป โอ้ยมากินปากมา กินข้าวปูจาน หลาน เต็ม โอ้ยจังว่าในเนื้อมีปนจัดผลแปลงแต่เป็นของผิดแล้วมากินก่อนในอิ่มน้ำ การเมียนกินข้าวน้ำแล้วให้มา ลาบในพลาญาติกาลูกหลานได้เตียงทานบ้านไป ว่ามาไว้ไว้อย่ารอซาเมียสมมาตรกวงแก้วให้กลับมา เอาบุญแล้วจังคอย ก้าว ลูกใต้ลูกสาวคณะญาติพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นคิดถึง เอาเพิ่นกะว่าความตายเนี่ยเขียนข้อสุราชยาง น้อเมียน้อน้อพ่อน้อตื่นขึ้นมาเศร้าเราเขียนนางกะว่ายัง เมียสมมาตรกวงแก้ว เล่าให้รับเอากุศลน้ำลูกเต่า ที่เข้าสู่เมืองสวรรค์อยู่น้ำกันบ่ทันนานได้เท้าตายดอกละลาง ดวงวิญญาณว่าสิวันขึ้นเข้าเมืองสวรรค์สันป่ายอนเอากุศลน้ำ อ่อน อุทิศสาส่งให้ วิญญาณไปสิสั่งลา จับพาข้าวพาน้ำเด้อบัดนี้เด้อ วางลงจับนำกัน บอกเอาเล่าเอา จ่มปากจ่มความ อันใดดีอันใดงาม บอกทางบุญทางทานให้ลาว ลางเทื่อบ่ฮู้เด้ แม่ก็ใส่ลูกก็ใส่เต้าน่ะ ซี้ส่องบอกหนทางเพิ่นเด้อ อย่าให้ลาวห่วง อย่าให้ลาวใหญ่ไปเมืองเมียงเดือนสวรรค์พุ้นละ ว่าลาเด้อ ลูกหลานทุกคนเอ๋ย ให้เจ้าทำบุญสร้าง ให้เจ้าทำหนอบุญสร้างกุศลทานหาเมีย โอ้ย ถึงตักบาตรได้หยาดน้ำ อย่าลืมกินดอกวัดวา เมียสมมากองแก้ว ผู้ที่ตายไปแล้วนา บ่มีไอ้ดอกนาสวนกันค้าขายง่าย มือเมียบ่มีคือกัน มีแต่อาศัยคำบุญกรรมตั้งแต่เก่ากับถึงลูกและเต้า ที่กับญาติพี่น้อง ที่ทำให้เราส่งคืน อีกอันหนึ่ง ก่อนที่แม่สิได้จากไปนั้น หากเป็นห่วงนำหลาย ตายเป็นผีกะนิ่งนำห่วงหลายแต่นำเจ้า น้องกายฮักพี่ พี่กายฮักน้อง ให้เว้าฟ้องปองดองกัน มีแนวใดปรึกษา จะด่ากันควรให้กัน ลูกคำเอ๋ย เกินสินี้ลูกคำ มารดาที่บ่อยู่ ตัวลูกเอ๋ย ลูกแก้ว ลาแล้วให้อยู่ดี เอา คันคิดฮอดเมียนั้นแม่นดูเบิ่งรูปถ่ายเด้อ คำเด้อ มีความหมายบอกไว้ไปหน้าอย่าสะลืม เอาละ ในตอนนี้เทศน์ส่งดวงวิญญาณ ทั้งไหว้พรเตรียมนำส่งวิญญาณคืนโค้ง เอวังคงลงไว้วิญญาณไปพ้นจากเที่ยวแล้วน้องทั้งสำนี้ ที่คอ
เคี้ยวหมากแดงดี
เมียน
แก้มพูดดีอยู่ดิ
นั่นละ
เคียงคุณแดงดีอยู่
โอ้